สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุขสำราญ
วันนี้คุณยายต้องชมเด็กหลายคนที่ช่วยคุณยายจัดรายการวิทยุนะ แต่คุณยายสังเกตว่าคนที่เคยมาค่ายแล้ว2 ครั้งเนี่ยไม่เคารพชุมชน ด้วยความคุ้นเคยว่าเคยมาแล้วรู้จักกันมาก สิ่งที่น่าสังเกตอย่างหนึ่งก็คือการที่เราคุยกันเสียงหึ่งของเราเนี่ยมันเข้าไปในไมโครโฟน นี่ยังไม่หยุดคุยเลย น่าเสียใจจริงๆกับการทำงานถึง2 ครั้งของพวกเรา ที่เด็กๆไม่เคารพเลย อย่างนี้แหละค่ะเรียกว่าเห็นแก่ตัวเด็กๆหนึ่งเสียงของเรามันทำให้มี pollution ของการใช้ชีวิตของคนจำนวนมากอยู่ตรงนี้ เสียใจแทนแม่เธอจริงๆนะ ที่เธอไม่แบ่งปันชีวิตของเธอเพื่อน้องอีกรุ่นหนึ่งเลย ถ้าแม่เธออยู่ตรงนี้เนี่ย แม่เธอจะรู้สึกอย่างไร ในขณะที่คนจำนวนมาก กำลังต้องอดทนกับสิ่งที่เธอไร้สาระ ไม่ต้องอยากเป็นเด็กดีหรอกลูก แค่มีความละอายเท่านั้นแหละหนูจะทำความดีที่ยากง่ายขึ้น อย่าพยายามทะเยอทะยานที่จะเป็นเด็กดีแล้วไม่ละชั่วเลย เสียงขอร้องของเราเนี่ยเตือนเสมอ ว่าเสียงของเธอกำลังเป็น pollution กับสิ่งที่มันกำลังต้องการความสามัคคีตรงนี้ ที่น่าเสียใจมากก็คือเธอผ่านการทำงานของเรามาแล้ว อันนี้ต่างหากที่เราตั้งข้อสังเกต ว่าความรู้จักมักคุ้นกลับกลายเป็นความ ประมาทได้อย่างไร คุณยายจะขอ เด็กบางคนที่นึกถึงแม่ตัวเองนะ ฟังให้ดีนะคะ คนไหนที่ต้องการ ไม่เป็นไรลูกกอดไว้ไม่เป็นไรค่ะเสียงของหลานไม่เป็นไร การร้องไห้เป็นการบอกว่ากำลังทุกข์ ไม่ใช่เสียงพูดคุยของเด็กๆ กติกาของการทำงาน ในช่วงของการเบรกเนี่ยนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือว่า คุณพ่อจะทำอย่างไรที่จะให้คุณแม่รู้สึกได้มากที่สุดว่า คุณพ่อกำลังมีความสุข ที่เห็นว่าคุณแม่ตั้งท้อง นี่คือโจทย์ไว้ก่อนนะคะ การบอกว่าผมมีความสุขโดยไม่มีการปฏิบัติการให้ดูไม่มีความสุขให้เห็นนั้นยากเหลือเกินที่จะทำความเข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณพ่อเนี่ย เข้ามาให้ชิดคุณแม่เลย เพื่อให้ถนัดที่สุดในการที่จะบอกเธอ อย่างน้อยก็บอกเธอว่า ขอบคุณที่ทำให้เรามีความสุขขอบคุณที่ทำให้ผมมีความสุขนะคะให้นั่งให้สบาย จากนั้นแล้วนะคะเอื้อมมือไปแตะหัวไหล่แม่ไว้ก่อนเด็กๆนั่งเป็นแถวแล้วแตะหัวไหล่คนข้างหน้าไว้ เธออย่าทำให้คุณยายต้องใช้เวลากับพวกเธอมากกว่านี้ เราทำกันมาแล้วเมื่อคืนนี้ในวงใหญ่ใช้วิธีการแตะไหล่คนข้างหน้า ต่อแถวให้ติด อย่าให้ไหล่ของเรา ไม่มีมือของคนข้างหลังเราดึงกันให้ติดลูก ขอให้คนข้างนอกเข้ามานั่งข้างหลังเด็กๆด้วยค่ะพี่เลี้ยงที่อยู่ข้างนอกเข้ามานั่งข้างหลังเด็กเลยค่ะ สิ่งที่เราอยากจะบอกว่า เรามีความสุข ที่ได้ทำอะไรให้คุณเป็นสุขช่วยปฏิบัติการโดยการนวดคุณแม่ก่อน กับบทเพลงนี้นะคะน่าสงสารมากเลยเดี๋ยวนะคะฟังก่อน ให้เด็กๆลองสมมุติว่าตัวเองกลับไปอยู่ในท้องของคุณแม่นะ บทเพลงนี้เนี่ยคุณวิยดาโกมารกุลเลี้ยงลูกเองคนนี้เลี้ยงลูกเอง เขาบอกกับลูกไว้ว่า เจ้าคือเลือดเนื้อของแม่ แม่เฝ้าถนอมรักษา นอนอยู่ในท้องแม่มา เป็นดังแก้วตาดวงใจ จะเลี้ยงเจ้าให้เข้มแข็งด้วยแรงสองมือแม่ได้ ให้อ่อนโยน ทั้งกาย วาจาใจ เติบโตให้เป็นคนดี คุณแม่เอามือวนท้องลูก บอกเขาอย่างนั้นในขณะที่พ่ออุ้มแม่แม่อุ้มลูก เราช่วยกันทำให้แม่เห็นว่าเราเป็นอนุสาวรีย์แห่งความดีงามนวดเพื่อนที่อยู่ข้างหน้าเรา ดูแลเพื่อนที่อยู่ข้างหน้าแล้วงดการสนทนา
เลือดเนื้อของแม
ขอความกรุณางดการสนทนา
่ แม่เฝ้า ถนอมรักษา
ลำบากใจคุณยายมากเลยที่ต้องพูดอย่างนี้กับพวกเธอนะ คุณยายอยากอยู่กับหลานที่อยู่ในท้องอย่างมีความสุขที่สุดเลย
ในท้องแม่มา
หยุดเห็นแก่ตัวเลยนะลูก ดูแลคนข้างหน้าเรา
เป็นดัง แก้วตาด งใจ
แม่เอามือวนท้องไว้ค่ะ
จะเลี้ยงเจ้าให
คุณพ่อน้วดคุณแม
เข้มแข็ง
่ ขอความกรุณา ที่จะบอกกับลูกของเราอ่อนโยนวนช้าๆลูกลูกวนช้าๆค่ะสองมือค่ะแล้ววนอย่างนี้ลูก
ด้วยกาย
มันเหมือนกับเราเคลื่อนตัวเขาอย่างนี้เลยค่ะ
ใจ
เนี่ยค่ะ และให้เขารู้สึกผ่อนคลายที่สุด
คนดี
ให้เขารู้สึกว่าเราให้เขาเป็นอิสระที่สุดเลยลูก โอ้เจ้าตัวน้อยตีน้อยน่ารักมากเลย ดูคุณพ่อนวดลูก
ไม่ห่างไปไหน
ดูแลกันและกันอย่างอ่อนโยน น้องพาย มีความสุขไหมลูก
ตื่นมาให้เป็นคนดี
ขอให้คุณพ่อผ่านความสัมผัสไปที่คุณแม่อย่างเต็มที่ ขอบคุณเธอ ที่ทำให้เรามีความสุข เราดูแลเธออย่างมีความสุข ขอบคุณสิ่งที่เราได้ดูแลแล้วทำให้เรามีความสุข น่ารักมากเลยค่ะ ถ้าไม่มีเสียงเด็กหนุ่มสาวซะหน่อยเท่านั้นน่ะบรรยากาศเนี้ยจะดีมากเลย เขาไม่เคยสนเลยว่าแม่ที่นั่งอยู่ที่ตรงนี้กำลังอินอยู่กับอะไร คุณยายรู้สึกทันทีแล้วว่า คุณยายคิดผิดแล้วที่เอาสองกลุ่มมาเจอกัน อย่าทำให้คุณยายเสียใจมากกว่านี้เลยขอร้อง ถ้าคุณแม่จะน้ำตาไหลก็ไม่ใช่น้ำตาไหลเพราะความเสียใจคุณยายรู้ ไม่เป็นไรเลยค่ะ หันไปขอบคุณคุณพ่อของลูกเรานะคะพนมมือขอบคุณพ่อของลูกเราเลยค่ะ คุณยายเห็นเลย ว่าคุณแม่ร้องไห้เลย ต้องขอโทษจริงๆที่คุณยาย ต้องทำงานสองฉากโดยที่เด็กโตไม่ได้รู้สึกสิ่งนี้เลย เห็นชัดเลยว่าเขาไม่เคยรู้ด้วยซ้ำว่าแม่รู้สึกยังไงตอนที่เขาตั้งท้องแล้วเขาไม่สนใจเลยค่ะ เธอลองดูนะ ไม่ต่างกับแม่เธอหรอก ถ้าเธอไม่เคยเห็นแม่เธอร้องไห้ในเวลาที่เธออยู่ในท้องเนี่ย คุณแม่ที่กำลังมีหลานอยู่ในท้องเนี่ยไม่ต่างจากแม่เธอหรอก อย่าหยาบคายนักเลย รู้สึกถึงความรักของแม่เธอบ้าง เธอจะได้กระด้างน้อยลง คราวนี้นะคะ คุณแม่นวดคุณพ่อค่ะ หันหลังกลับเลยค่ะ เราถึงจะมีลูกเราก็ดูแลคุณพ่อได้เลยค่ะคุณพ่อหันหลังกลับ ทุกคนหันหลังกลับค่ะ คุณแม่ขอบคุณคุณพ่อเลยนะคะ พายนวดคุณแม่คุณแม่นวดคุณพ่อลูก หันหลังกลับเลยค่ะ ขอให้คุณพ่อรับทราบว่าที่คุณพ่อดูแลเมื่อกี้นี้ คุณแม่ขอบคุณนะคะ คุยเลยค่ะ แล้วขอให้นวดกลับแต่คราวนี้เนี่ยนะคะอยากให้มันเป็นเพลงที่บอกว่า เราจะฝันไปด้วยกันนะพ่อนะ เวลาที่ลูกคลอดวันแรกเด็กๆฟังนะ แม่ฝันกับเธออย่างนี้ บทเพลงนี้แม่ดูแลพ่อแล้วขอบคุณพ่อที่ทำให้แม่มีฝันอย่างนี้กับลูกของเรา ฝันที่จะเก็บดวงดาวมาแต่งผมให้ลูกของเรา เก็บหมอกลงลงกระออม เอาแผ่นฟ้ามาทำพระอ้อม เอาดอกไม้หอมๆมาล้อมเปให้ลูกเรานอน ขอให้เด็กทุกคนนึกถึงฝันของแม่เธอ คุณแม่ดูแลคุณพ่อ ขอบคุณที่คุณพ่อทำงานหนัก ขณะนี้ แม่และลูกกำลังดูแลพ่ออยู่ ลูกในท้องของแม่ ได้รับฝันนี้จากคุณพ่อด้วยนะคะ
ไว้ ที่นี่ เก็บไมตรีที่โลกมี เก็บสิ่ง
ดูแลกันและกันอย่างอ่อนโยน
เก็บทุกสิ่งไว้ ให้ลูกแม่สอนปลูกเอาไว้ให้ แม่เก็บฝัน ถึงวันไกล ยอดดวงใจเป็นคนดี
ลูกได้มีโอกาสทำอะไรให้กับพ่อตั้งแต่แม่ ทำแทนแล้วนะคะ นึกถึงความรักของลูกในท้องที่กำลังขอบคุณคุณพ่อ และพ่อก็แม่ก็ฝัน ในวันแรกที่คุณแม่เห็นหน้าลูกแล้วคุณพ่อเห็นหน้าลูก นี่เป็นบทเพลงที่ผู้หญิงที่เขาเห็นหน้าลูกจริงๆในวันแรกแต่งขึ้นนะคะ คุณภาวนาอลามศรีเธอแต่งเพลงนี้ให้กับลูกเธอในวันแรกจริงๆฉันฝันที่จะเก็บดวงดาวมาแต่งผม เก็บหมอกลมลงกระออม เก็บแผ่นฟ้าทำผ้าอ้อม
ความรัก จากคนทั้งโลก
แล้วเก็บ ดอกไม้หอมๆมาล้อมเปให้ลูกเรานอน
เก็บเมตตาไว้ ที่นี่ เก็บไมตรีที่ โลกมี เก็บสิ่งดีไว้ในใจ เก็บทุกสิ่งไว้ ให้ลูก แม่สอนลูกเอาไว้ให้ แม่เก็บฝัน ถึงวันไกล ยอดดวงใจเป็นคนดี
น่ารักมากเลย
แม่เก็บฝัน
ลูกได้นวดพ่อโดยผ่านมือของแม่
ถึงวันไกล ยอดดวงใจเป็นคนดี
หัวใจของคนนวดมีความสุข หัวใจของคนถูกนวดมีความสุข และความสุขของพ่อและแม่มันลงไปอยู่ในหัวใจของลูกหมดเลย คุณพ่อหันมาขอบคุณคุณแม่เลยนะคะ ขอบคุณเลยค่ะ น่ารักมากเลย มีความสุขไหมคุณแม่ ที่จริงเราให้ความสุขกันได้จริงๆแปลกนะคุณแม่นวดพ่อทำไมต้องร้องไห้ สงสัยจะเหมือนอย่างที่แม่ตุ้มพูดเลย ว่ามันเป็นความสุขได้ง่ายมากเลยสำหรับผู้หญิงท้อง คนอื่นนวดให้เราเราก็ร้องไห้ เรานวดให้คนอื่นเราก็ร้องไห้ ถ้าอย่างนั้นต้องคุยหน่อยแล้วเอาคุณแม่มาเลยนั่นนะคุณแม่ที่มาคนเดียวมาหาคุณยายหน่อย มานั่งตรงนี้นิดนึง คุณพ่อไม่ได้มาก็ไม่เป็นไร ฟังหน่อยนะ คุณยายเห็นหน้าแดงแล้วหลายคนหน้าแดงหมดเด็กๆดูนะคะไม่ใช่ร้องไห้เพราะเศร้าใจนะเพราะมีความสุขลองฟังตัวแทนคุณแม่เราหน่อยไหม ขนาดนี้คุณพ่อไม่ได้มาด้วยนะ คุณพ่อไปไหนจ๊ะ
ไปทำงานค่ะ เดี๋ยวจะมาครึ่งบ่ายค่ะ
ครึ่งบ่าย ถามจริงๆเถอะลูก น้ำตามันไหลเพราะอะไรอะลูก
รู้สึกตื้นตันใจค่ะ
ความตื้นตันใจคงมีในผู้หญิงทุกคนที่นั่งอยู่ที่ตรงนี้ ตื้นตันที่
รู้สึกเป็นความสุขแบบหนึ่งค่ะ คิดถึงคุณแม่ของเราค่ะ
เขาว่าจริงไหม เวลาที่ผู้หญิงท้องเนี่ย มันจะกลับไปรักแม่มากขึ้นจริงไหมลูก
จริงค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องที่ผู้ชายคงไม่ค่อยรู้สึกเนาะ หรือรู้สึกเหมือนกัน รู้สึกเหรอ คุณยายขอโทษนะคะที่ทำให้คุณแม่ร้องไห้ตรงนี้นะหลานชื่ออะไร
ยังไม่ได้ตั้งค่ะ
ตื่นเต้นไหมที่จะเห็นเขา
ตื่นเต้นค่ะ
หนูฝันอะไรกับลูกหนูเหรอจ๊ะ
อยากให้เขาเป็นเด็กที่ดีค่ะแล้วก็ เป็นเด็กดีเป็นคนดีของสังคมค่ะจะอธิษฐานพระอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ
อธิษฐานขอให้ลูกเป็นเด็กดีในสังคมวันนี้ได้เข้าไปอธิษฐานในห้องพระบรมสารีริกธาตุหรือยังได้เข้าแล้วห้องนั้นคุณแม่ทุกคนคุณพ่อต้องไปนะน่ารักมากเลยห้องนั้นเด็กๆหลายคนนะคะพอแรกเกิดก็มาที่ห้องนั้นแหละเพราะว่าแม่เข้ามาก่อนขอบคุณคุณแม่ชื่อชนัญญานะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะเหนื่อยลูกนะหาไปนั่งค่ะขอคุณพ่อสักคนได้ไหมคุณพ่อเมื่อกี้เนี้ยแหละเนี่ยที่บอกยักหน้าน่ะคุณพ่อผมขาวมาสิบอกคุณพ่อมีความสุขไหมคุณพ่อยักหน้าเลยในฟังพ่อหน่อยมา คุณแม่พรทิพย์มาด้วยมาคุณแม่พรทิพย์มานั่งใกล้คุณยายมาลูก คุณพ่อจะได้มานั่งตรงนี้ ขอไมโครโฟนให้คุณยายหน่อยได้ไหมคะค่ะ ถามนิดนึงเมื่อกี้นี้พอบอกว่า คุณพ่อก็มีความสุขด้วย ที่เห็นว่าคุณแม่กำลังมีลูกเพราะอะไร
ใช่ครับ
เพราะ
เพราะว่า มี จริงๆแล้วตอน ต้องขอ กลับไปคุยเรื่องน้องๆนิดนึง เขาเมื่อครู่ที่ มีความรู้สึกว่าตอนเด็กๆเราก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ พอเรามาคิดทบทวนหลายๆเรื่องแล้ว เรามีหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่เราทำผิดกับคุณแม่ ตอนที่ภริยาท้องก็มีความรู้สึกที่ดีแล้วก็รักแม่มากขึ้น
เนี่ยดูนะ พี่ก็เป็นผู้ชายที่เขาผ่านชีวิตอย่างพวกเรามาก่อน เขาเข้าใจเลยเห็นไหม แต่หนูคงจะไม่เข้าใจเรื่องนี้เพราะหนูยังไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะมีความเข้าใจเรื่องนี้คุณยายก็เข้าใจแต่คุณพ่อเข้าใจเลยเห็นไหมลูก ถ้าเราอยากให้ลูกเราเข้าใจเรื่องนี้นะ คุณพ่อช่วยคุณแม่เลยค่ะช่วงนี้ค่ะลูกจะสื่อสารกับคุณแม่โดยตรง ถ้าคุณพ่อทำให้คุณแม่
ครับ
มีโอกาสที่ดีที่สุดที่จะสื่อสารกับลูกนะคะคุณพ่อลงทุนเลยเพราะนี่จะเป็นทุนที่ดีที่สุดและใช้เงินซื้อไม่ได้จริงๆมันต้องอาศัยความรักและความเข้าใจจริงๆค่ะไหนลองให้คุณแม่พูดสิคุณแม่พูด
ครับ ครับ
กี่เดือนกี่เดือนลูก
4 เดือน 4 เดือนครึ่งค่ะ
ลำบากไหม
มันเหนื่อยค่ะ <laughs> คือแบบว่าเหมือนพักผ่อนไม่พอแล้วก็จะเพลียค่ะ แต่ว่า ก็มีความรู้สึกดีๆว่า คือเป็นท้องแรกอะค่ะ ก็
กลัวไหมลูก
เมื่อก่อนกลัวมากค่ะ เมื่อก่อนจะแบบว่า กลัวการที่จะต้องแบบมีอีกหนึ่งชีวิตเข้ามาอยู่ในท้องเราอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเรามีครอบครัวเราก็ อืม ก็คืออยากมีลูกขึ้นมาเองค่ะ
หนูตั้งใจก่อนที่จะตั้งครรภ์หรือเปล่า เตรียมตัวไหมลูก
คือไม่ได้ก็ไม่ได้คุมอะค่ะแต่ว่าก็คือ เราพร้อมที่จะมีอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าเขาเพิ่งมาค่ะ
แล้วตอนที่เราก่อนจะมีเขาเราเคยอธิษฐานจิตไหมว่าขอให้เราเป็นแม่ที่ดีเพื่อให้ลูกที่ดีมาเกิดกับเรา
คือก่อนที่จะมีแฟนนะคะก็คือก่อนที่จะเจอแฟนคนนี้ก็คือเคยเวลาไหว้พระเนี่ยก็คือเราพยายามทำตัวเองให้เป็นคนดี ทำความดีให้กับสังคมแล้วก็ไม่เบียดเบียนใครแล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่เวลาเราไหว้พระ จะไปไหว้ที่บ้านมีหลวงพ่อโสธรก็จะอธิษฐานว่าขอให้เจอแฟนที่ดี
แล้วดีไหม
ก็โอเคอะค่ะ
<laughs> เราคงต้องบอกว่าเราจะเจอของดีก็ต่อเมื่อเราดี เรื่องนี้นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องประหลาดเลยนะคะ ของมันจะมาคู่กันตามขั้วของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่คุณพ่อได้มีโอกาสช่วยคุณแม่ตั้งท้องโดยการเข้าใจ คุณยายหรือคุณย่ามากขึ้นเนี่ยนี่ถือเป็นการมาที่ดีของลูกเรา ถ้าลูกเรามาอยู่กับเราแล้วเรามีความคิดที่ดีขึ้นดีขึ้นเคยนึกขอบคุณลูกเราไหม เคยนึกขอบคุณลูกเราไหมเคยคิดย้อนอย่างนี้ไหมว่า ก่อนที่จะมีลูกเนี่ยไม่เคยคิดอย่างนี้เลยแต่พอมีลูกแล้วคิด แล้วเคยขอบคุณลูกเราไหมที่ทำให้เราได้คิดอย่างนี้เคยไหมคะ คุยกับเขาบ่อยๆขอบคุณที่เข้ามาทำให้แม่คิดดีขึ้นพ่อคิดดีขึ้นขอบคุณมากเลยค่ะค่ะ4 เดือนนะคะ คุณยายได้ข่าวว่ามีแฝด3อยู่ในท้อง มาหรือยัง อ้าวมาแฝด3มีแฝด3อยู่ในท้องนะคะ คุณพ่อมาด้วย มา รู้ได้ยังไงว่ามีแฝด3อยู่ในท้องคุณยายละงงมากเลย โอ้ เราตรวจพบยังไงเหรอลูก อุลตราซาวด์จินตานั่งตรงนี้คุณแม่นั่ง ตื่นเต้นไหมคะกับ3ชีวิตอยู่ในท้องของเรานี่ดูนะคะคุณแม่มีน้อง3คนอยู่ในท้องนะ โอ้จะต้องดูแลยังไง3ชีวิตค่ะ
ก็ตื่นเต้นนะคะ คือตั้งแต่ท้องมามีลูกคนแรกคนโตเป็นผู้หญิงอะค่ะ ท้องนั้นแพ้มาก แต่ท้องนี้3คนยิ่งแพ้ใหญ่ ไปนอนให้ไปนอนให้น้ำเกลือ3ขวด เอ้ยไม่ใช่ค่ะ ขอโทษ3วัน9ขวด ทรมานมากค่ะ แพ้แบบสุดๆ
ตอนที่แพ้เนี่ยนึกโกรธลูกไหม
ไม่โกรธค่ะ
ทำไมแม่ถึงต้องทรมานมากกับอีก3ชีวิตซึ่งเราก็มีสิทธิ์ตัดสินใจกับเขาอะค่ะทำไมล่ะลูก
คือ ท้องนี่ตั้งใจมีอะค่ะก็เลย เตรียมตัวแล้วค่ะว่าต้องแพ้ เพราะว่าท้องแรกแพ้แต่ตอนนี้มาสามเลยก็คุณหมอบอกว่ายิ่งแพ้ก็ไม่ใหญ่
สังเกตไหมคะเด็กๆขณะที่น้ำตาไหลนะลูก แต่ว่าปากยิ้ม หัวใจเป็นสุข เนี่ยคุณยายนั่งใกล้ๆเอามือลูบหลังหลานอยู่เนี่ยลูบหลังแม่ก็เหมือนได้ลูบหลังหลานเนี่ย แปลกจังเลยน้ำตาไหลนะคะเนี่ย แล้วแพ้เนี่ยทรมานมากบอกทรมานมากน้ำตาไหลแต่ปากเนี่ยยิ้มเชียว สังเกตไหมลูก ทำไมคุณยายถึงเอาเธอมาเห็น รู้ไหม เธออาจจะไม่เห็นตอนที่เธออยู่ในท้อง14เนี่ยไม่สายลูกไม่สาย ทีนี้3เนี่ยทำยังไงเหรอ มาเองหรือไง <laughs> ขอคุยหน่อย <laughs> คุณยายก็แบบงงมาก ไม่เคยท้องอ่ะ
คือเป็นคนประจำเดือนไม่ปกติอะค่ะก็ไปปรึกษาหมอว่าอยากได้ลูกคนที่สองเพราะว่าอายุ30กว่าแล้วอะค่ะกลัวต้องไปเจาะน้ำคร่ำคุณหมอก็เลยให้ตั้งประจำเดือนทานยาเร่งไข่ตกอะค่ะ
จ้ะ
แล้วก็ไข่ตกมา3ฟองแล้วก็ติดทั้ง3ฟองเลย
<laughs> วิทยาการทางการแพทย์นะคะเพราะฉะนั้น แต่เด็ก3คนที่มาอยู่นี่นะฟังให้ดีนะลูกแม่ได้สอนอะไรนิดหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะได้ทำอะไรร่วมกันเด็ก3คน ถึงจะมีพ่อแม่คนเดียวกัน พ่อมีสเปิร์มว่ายมา3ตัว ไปวางอยู่ในไข่ที่สุกพร้อมกัน แต่เด็ก3คนจะไม่เหมือนกัน อันนี้เป็นสิ่งที่คุณแม่คุณพ่อต้องช่วยกันนะคะเด็ก3คนจะไม่เหมือนกัน เขาจะมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เขาทำกรรมใดเขาได้กรรมนั้นเด็กๆฟังนะคะ แต่เขาได้อาศัยอยู่ในท้องของพ่อแม่คนเดียวกัน ตอนนี้ค่ะแม่ยิ่งต้องเฉลี่ยความดีมากเลย ต้องทำกรรมดีให้กับลูกเลย โดยมโนกรรมของแม่เนี่ยต้องบริสุทธิ์ เพื่อให้กายกรรมเนี่ยตั้งรับนะคะ ถ้ามโนกรรมเนี่ยมันบริสุทธิ์มันมีภาวะของการให้และมีความสุขที่ได้ให้ อย่างไม่เลือกปฏิบัติเลย มโนกรรมจะมีอิทธิพลมากต่อกายกรรมและวจีกรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยจิตเป็นนายนะ กายเป็นบ่าว เราลองฝึกดูแลจิตใจของคุณแม่ไม่ว่าจะลูกกี่คนให้สมบูรณ์ที่สุดโดยได้สภาวะของความประภัสสรนะคะแพ้มากคุณพ่อช่วยอะไรส่งไมโครโฟนไปสิ คุณพ่อช่วยอะไรคะกับความแพ้ของคุณแม่ ฟังหน่อยจะได้รู้ว่าพ่อมีบทบาทยังไง
คือจริงๆก็ผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไง <laughs> เพราะ ทางร่างกายเขาแย่มากอะฮะคือได้กลิ่นอะไรที่มันผิดปกติหน่อยกลิ่นแค่ทอดไข่หรือทอดปลาอะไรอย่างเงี้ยพอ ข้างบ้านหรือว่าในบ้านเองเนี่ยทอดหรือมีกลิ่นน้ำหอมหรือกลิ่นอะไรที่มันไม่ใช่ธรรมชาติเนี่ย เขาก็จะเข้าห้องน้ำอ้วกทันที แล้วก็ทานอะไรก็ไม่ได้ เราก็พยายามหาอาหารเสริมหาอะไรต่างๆพยายามปรึกษาหมอว่าจะทานอะไรได้บ้างแต่เขาก็ คือทานได้ก็เล็กน้อยมากอะฮะ เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
อันนั้นเรื่องกิน แต่ทุกวันเนี่ยคุณพ่อได้คุยกับลูก3คนไหม
ก็มีคุยทุกคืนนะฮะ
คุยทุกคืน
ครับ
ทุกครั้งที่เจอคุณแม่เคยถามคุณแม่เสมอไหมว่าตอนนี้สุขทุกข์อย่างไร
จริงๆผมต้องบอกตรงๆว่าไม่ต้องถามเราก็รู้แล้วว่าเขา ค่อนข้างจะทุกข์มากๆ
<laughs> ถ้าเผื่อว่าเราได้ถามเนี่ยนะคะ มันอาจจะเป็นวิธีการได้ระบาย คือจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ คุณพ่อช่วยมากเลย ที่บอกคุยกับลูกทุกคืนเนี่ยช่วยแล้ว ช่วยดีซะสิ่งยิ่งกว่าสิ่งอื่น ภาวนากับลูกทุกคืน แล้วทำให้คุณแม่เนี่ยได้รับรู้ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้แล้ว แต่ได้รับรู้ว่าถ้าเราจะพอทำอะไรให้แม่ได้บ้างวันนี้ แม่รู้สึกไม่สบายตรงไหน พ่อทำอะไรได้บ้าง พ่อพร้อมนะ แม่บอกได้เลย มันก็จะกลายเป็นความอุ่นใจ ใช่ไหมคะคุณแม่ มันเกิดความอุ่นใจ ทั้งๆที่รู้แล้วน่ะ แต่ผู้หญิงตอนนี้นะคะ มันจะแบบเปราะมากเลย จริงไหม คือรู้แล้วเนี่ย แต่ถ้าถามว่าเธอบอกอีกสักหน่อยเนี่ย ไอ้ที่รู้แล้วมันจะ firm ขึ้นไหม firm ไหมคะ firm ขึ้น ฟังสิเห็นไหม ยักหน้าเป็นแถวเลย เห็นไหมคะ คุณยายเนี่ยพอจะเข้าใจอารมณ์นี้นะคะ ก็เวลาเจอหลานๆเนี่ย ถึงจะถามคำถามเดิม แต่ถ้าเปิดถามวันนี้มันสด มันซ้ำแล้วสด ไม่ซ้ำซาก เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากดูแลหลาน3คนด้วยการนะคะ ดูแลที่หัวใจ ขอบคุณมาก
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ